1 พฤศจิกายน วันองค์การบริหารส่วนจังหวัด เช้าวันที่ 31 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดให้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เช้า เนื่องในวันองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้น โดยก่อนจัดได้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องด้วยการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายสุนทร รัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานนำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการในสังกัด ข้าราชการ และพนักงานในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร แต่งกายชุดดำไว้ทุกข์ ร่วมกันประกอบพิธีลงนามถวายความอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยืนสงบนิ่งถวายความอาลัย น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระพันปีหลวง จากนั้นเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 17 รูป ต่อด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์เช้า และได้รับเมตตาจากพระครูโกศลวชิรกิจ มาโนช วีตโคโล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชร เจ้าอาวาสวัดประดู่ลาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัด คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มีจังหวัดละหนึ่งแห่ง ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีเขตพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมทั้งจังหวัด จัดตั้งขึ้นเพื่อบริการสาธารณประโยชน์ในเขตจังหวัด ตลอดทั้งช่วยเหลือพัฒนางานของเทศบาลและ อบต. รวมทั้งประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อไม่ให้งานซ้ำซ้อน